สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Facebook Fanpage กัมปนาท Construction อยู่กับผมเจมส์นะครับ วันนี้พาเพื่อนๆทุกคนมาชมบ้านอีกหนึ่งหลัง ซึ่งต้องบอกว่าสร้างเสร็จแล้วครับ แต่ว่าอาจจะต้องแบบว่า clearing พื้นที่นิดนึงนะครับ บ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้านทรง contemporary ครับที่หลาย ๆ ท่านเนี่ยในขณะที่ก่อสร้างเนี่ยเราก็ก่อสร้างแล้วก็มาชมบ้านตัวอย่างกันเยอะเหมือนกันนะครับ ประกอบไปด้วย สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องรับแขกนะครับ เป็นบ้านอีกหนึ่งหลังที่เรียกง่าย ๆ ว่าหลายท่านอยากจะสร้างวันนี้สร้างเสร็จแล้ว มีตัวอย่างมีของจริงให้ทุกๆท่านได้ชมกันนะครับ ใครที่กำลังมองหาบ้านทรงนี้ก็สามารถที่จะมาชมตัวอย่างได้ ต้องบอกว่าบ้านหลังนี้นะครับไฮไลท์ที่น่าสนใจเลยก็คือจะสังเกตได้ว่าเป็นบ้านโทนสีขาวสว่างสดใสนะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยก็จะมีสีเข้มในการตัดนะครับไม่ว่าจะเป็นเชิงชาย C Channel ของ เอส ซี จี ไม่ว่าจะเป็นพื้นบ้านหรือเรียกง่ายว่าตีนบ้านนั่นเองนะครับหลายท่านถามว่าเอ๊ะทำไมคุณเจมส์เนี่ยชอบแนะนำให้ลูกค้าเนี่ยเลือกใช้สีเข้มนะครับเพราะว่าสีเข้มเนี่ยครับเป็นสีที่ทนทานแล้วก็ดีต่อการเลอะเทอะง่ายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอากาศของประเทศไทยของเราเนี่ยนะครับมีฝนเกิดฝนแล้วก็จะเกิดคราบขึ้นมาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสกปรกที่จะเกิดขึ้น แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเราใช้สีเข้มก็จะสกปรกยากถ้าพูดง่ายๆแบบนี้นั่นเองนะครับและแน่นอนนะครับว่าหน้าบ้านเนี่ยเรามี terrace ขนาดใหญ่นะครับก็แน่นอนครับเป็นระเบียงขนาดใหญ่ที่โค้งตามมุมบ้านเลยนะครับทุกท่านตั้งแต่ตรงบริเวณห้องรับแขกจนไปถึงห้องนอนเลย ตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้บ้านลูกค้าเนี่ยดูโอโถงโล่งสบายนะครับก็เป็นมุมที่คุณสามารถจะมานั่งจิบกาแฟตอนเช้าได้นะครับหรือว่าจะเป็นมุมที่สามารถมานั่งปาร์ตี้สังสรรค์กับเพื่อนบ้านได้เช่นเดียวกันนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยนอกจาก terrace นะครับที่ต้องบอกว่ามีบริเวณหน้าบ้านแล้วเนี่ยข้างบ้านตรงบริเวณห้องนอนเนี่ยก็มีเช่นเดียวกันนะครับซึ่งเป็นมุมต่างๆนะครับที่เรียกง่าย ๆว่าตอบโจทย์สำหรับคนยุคใหม่กันเลยทีเดียวนะครับ และในนี้นะครับก็เป็นห้องรับแขกครับ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นห้องโถงขนาดใหญ่นะครับ บ้านทรงกล่องทรง contemporary หรือว่าทรงบล็อกเนี่ยหลายคนบอกว่าการก่อสร้างยากหรือง่ายก็แน่นอนครับ ก็ต้องใช้ความชำนาญเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าเราใช้วิธีก่ออิฐเป็น double volume นะครับ มากมายหลากหลายส่วนเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าด้านบนนะครับก็ใช้รูปแบบของการเสริมคานในบางจุดเช่นเดียวกันนะครับ ห้องโถงมีขนาดใหญ่กว้างนะครับ ก็ควรที่จะเน้นเป็นสีขาวสว่างสดใสแบบนี้ ก็จะเป็นสีครีมงาช้างนั่นเองนะครับ ตัดกับฝ้าซ่อนไฟนะครับที่มีไฟระย้า ตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้ห้องของคุณนั้นดูโปร่งโล่งกว้างสบายเช่นเดียวกันนะครับ คุณสามารถนะครับที่จะทำเป็นมุมหรือว่าชั้นวางทีวีเป็นจุดใหญ่ๆนี้เลยก็ได้นะครับ ซึ่งกัมปนาท Construction ของเราเนี่ยก็เอื้ออำนวยนะครับทำรูปแบบของระบบทีวีให้นะครับ คุณก็สามารถที่จะเลือกได้ว่าจะใช้เป็นรูปแบบของจานดาวเทียม หรือว่าจะใช้เป็น Wi-Fi ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็สามารถวางโซฟาได้สบายครับ ในขณะเดียวกันก็จะทำเป็นบ้านทรงฝรั่งนิดนึงนะครับ ไม่ได้มีการกั้นห้องครัวหรือว่าห้องทานอาหารนะครับ โซฟาทีวีอยู่มุมนี้นะครับ ในส่วนของ ห้องครัวนะครับก็จะเป็นในรูปแบบนะครับของการที่เราเนี่ยไม่ได้ใช้ผนังกั้นนะครับ แต่ว่าเราก็ทำให้รู้ว่าโซนรับประทานอาหารเนี่ยก็จะอยู่ตรงมุมนี้บริเวณนี้เช่นเดียวกัน เพราะว่ามีโคมไฟหรือว่ามีไฟระย้าอยู่นะครับ อันนี้นะครับเจ้าของบ้านก็บอกว่าอยากจะทำเป็นห้องครัวเล็กๆนะครับ เราก็เลยจัดไว้ให้นะครับ ก็สามารถที่จะเวฟอาหารอะไรอย่างเงี้ยชั่วคราวพอทานได้เช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเชิญเข้ามานะครับ ตามมาในห้องนอนขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งเป็นห้องนอนที่ต้องบอกว่ามีห้องน้ำในตัวนะครับ ก็จะเป็นกระจก รอบบ้านเลยก็ว่าได้นะครับ ตั้งแต่บริเวณหัวเตียงนะครับ จนกระทั่งมาถึงระเบียงหน้าบ้านเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็จะมีห้องน้ำในตัวด้วยนะครับสำหรับหลังนี้นะครับ เราก็นี่เลยครับแถมฟรีนะครับ เครื่องปรับอากาศนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย สร้างบ้านกับกัมปนาท Construction เนี่ยแถมเครื่องปรับอากาศด้วยนะครับ แล้วก็เชิญเข้ามาในห้องน้ำนะครับ ก็จะเป็นการกั้นโซนเปียกโซนแห้งตามสไตล์ของกัมปนาท Construction นะครับอ่าเข้ามาดูด้านในได้เลยนะครับ เราก็ทำการเจาะบล็อกให้นะครับ คุณก็สามารถที่จะวางสบู่หรือว่าข้าวของเครื่องใช้ต่างๆนะครับ rain shower เราก็ทำให้ทุกๆท่านนะครับ ก็เนี่ยแหละครับกระเบื้องนะครับ ก็มีมากมายหลากหลายลวดลายให้กับทุกๆท่านเนี่ยได้เลือกกันนะครับ แล้วก็จะมีห้องน้ำรวมด้วยนะครับ เรียกง่ายๆนะครับว่าบ้านหลังนี้เนี่ยตอบโจทย์ทุกๆท่านเป็นอย่างมากครับ เพราะว่าเป็นบ้านที่เหมาะสำหรับบ้านสวนนะครับ ใจกลางสวน หรือว่าบ้านที่มีเนื้อที่ขนาดใหญ่นะครับ ภาพรวมของบ้านหลังนี้ทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ตารางเมตรครับ ก็ต้องบอกนะครับว่าตอบโจทย์ทุกๆท่านเป็นอย่างมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นห้องโถง ห้องนอนนะครับ หรือว่าจะเป็นห้องน้ำอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหลังที่อยากจะนำมามอบให้กับทุกๆท่านนะครับ รอบบ้านของเรานะครับก็คือเทพื้นคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ ความหนา สิบ เซนแถมฟรีให้กับลูกค้าอีกต่างหากนะครับ แล้วก็ทั้งหมดนี้คือผลงานของกัมปนาท Construction ครับ